Day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. This night is cold in the kingdom. I into the bathroom.
โดนลิขสิทธิ์ไหมนี่ ฉ่ำมากเลยหิมะ ฉ่ำ ขอบอกว่าวิวสวยมาก สวยมากจริงๆ หายไข้แล้ว แต่เสียงยังอู้อี้อู้อี้อยู่ ฉ่ำจริงๆค่ะ สวยเนาะ สวยมากเลย ตกแบบเป็นก้อนแบบเนี้ยสวย ลมไม่แรงมาก มีลมนะ แต่ว่าไม่แรงมาก ถ้าลมแรงหิมะกระจายมันจะเป็นแบบเป็นฝอยๆ
Mommy,
เริ่มเริ่มจางแล้ว
Mommy,
ฮะ
tomorrow is at school.
Sunday เอ้ย Monday Monday baby Monday
Monday. Tomorrow's Monday?
อือหือ
No, tomorrow's Sunday. No.
อ่ะหายแล้ว หยุดตกแล้วเหรอ ตกเมื่อคืนตกหนักแล้วเนี่ย หนาตึบเลย จะท่วมตรงนี้อีกแล้ว <laughs> จะท่วมตรงนี้อีกแล้ว ตรงหน้าต่างนี่จะหมดละ จะ จะ จะมิดหน้าต่างนี้อีกแล้ว ตกหนักมาก คือไม่ต้องไปไหนเลย วันนี้คนหายไปไหนหมด สวัสดีสองคน วันนี้กินอะไรดี กินแล้ว กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน กินอะไรดีวะ สองมื้อสามมื้อผ่านไปแล้ว กินอะไรดีวะ ใครดูอีกเหลือคนเดียว ไม่มีใครอยากดู